ครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ก็คือ Isuzu โฉมใหม่นะครับที่เปลี่ยนไปก็คือส่วนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของไฟหน้าเรื่องของกันชนหน้าได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าที่ยังอยู่คงเดิมก็คือสิ่งที่หลายๆคนชอบก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันแล้วก็มีความทนทาน Isuzu ยังไงก็คือ Isuzu นะครับต้องบอกเลยครับสำหรับตัวเจ้า V-Cross ตัวนี้เนี่ยเครื่อง3 ลิตรแน่นอนกำลังเหลือๆอยู่แล้ว อาจจะเป็นแค่190แรงม้าแต่เป็น190แรงม้าที่มาจากเครื่องยนต์ที่ 3,000 ซีซีนะครับ สิ่งที่ยังคงอยู่แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือเรื่องของด้านหน้าแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเจ้านี้ก็เพิ่มเข้ามาสิ่งที่ยังเหมือนเดิมในรุ่นที่แล้วก็คือเขาเลือกที่จะใช้สีที่ออกโทนเทาหรือโทนเขาเรียกว่ากาไฟนะครับในส่วนที่เป็นบังโคลนขอบล้อแล้วก็ล้อสีดำตามยุคสมัยในข้างก็ยังเป็นสีเทากับกาไฟนั่นเองนะครับรวมทั้งกระจกมองข้างด้วยก็ส่วนด้านท้ายเนี่ยสังเกตดูได้ว่าไฟเขาได้ถูกปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้มีความทันสมัยมากขึ้นแม้จะอยู่ในเค้าโครงเดิมคือโครงสร้าง body เดิมแล้วก็สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับก็คือ นี่ครับคนที่ชอบกันมากๆก็คือกันชน built-in กับตัวรถเลยนะครับก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ในรุ่น Isuzu V-Cross ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่ยังคงอยู่อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของตัวเสริมฝากระบะตัวนี้นะครับเพื่อให้มันดูเป็นแนวเขาเรียกว่าแนวสปอร์ตมากขึ้นนะครับภาพลักษณ์ที่ยังดูคงความสปอร์ตของมันยังคงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเชิญครับ ในส่วนภายในเนี่ย ต้องบอกว่าหลายหลายคนชอบเพราะว่ามันดีไซน์มันทันสมัยไปสู่อีกยุคหนึ่งแล้วตัว Mu X เนี่ยเราจะคุ้นตากับไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ฟังก์ชันพวกนี้แต่พอมาอยู่ในตัวที่เป็น Isuzu โดยเฉพาะตัว V-Cross เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นเรื่องของสีสันนี่ก็เลือกโซนสีสันที่เป็นออกน้ำตาลแดงๆนิดนึงเสริมจากไอ้ที่เป็นขอบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น no black คือสีดำแล้วก็พวงมาลัยเองเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ดูทันสมัยนะครับมี paddle shift สำหรับรุ่นตัว V-Cross เนี่ยมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับในการที่ต้องการจะเปลี่ยนเกียร์แบบให้มันความรู้สึก feel แบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วภายในที่ออกในโทนดำเนี่ยทำให้รู้สึกว่าดูมีมิติมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าไม่ขาดเลยสำหรับ Isuzu ตัวใหม่ๆก็คือเรื่องของที่วางแก้วน้ำเนี่ยมีมาให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิม หลังจากที่เราไม่ได้ลอง Isuzu D-Max มากันนานพอสมควร แล้วก็ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ D-Max V-Cross ที่ปรับโฉมเข้าสู่ยุค 2024 ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงๆว่าหลายๆส่วนเนี่ยทางวิศวกร Isuzu หรือทีมงานการดีไซน์ของ Isuzu เองเนี่ยมีการทำการบ้านค่อนข้างเยอะ ด้วยหลายๆอย่างเนี่ยหน้าตารูปร่างเองเนี่ยมันเปลี่ยนไปจาก เจ้า D-Max ยุคแรก ๆ ที่เราคุ้นเคย เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ปรับแค่เพียงรูปร่างหน้าตาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีภายในระบบอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยต่างกับยุคแรกมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์เรื่องของการเตือนการเปลี่ยนช่องทางเมื่อเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว หรือว่าระบบเตือนการระยะใกล้รถคันหน้าก็มีการเตือนเข้ามา ซึ่งก็ถือว่าสำหรับ รถในยุคสมัยนี้ ออปชันฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นละในส่วนของเรื่องของพละกำลังเองเนี่ยเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีที่มีมาให้เนี่ยหลายหลายคนยังชื่นชอบเพราะว่ามันด้วยความประหยัดสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว M เขาเรียกว่าลงท้ายด้วยตัว M คือเป็นตัวท็อปสุด คือว่าหน้าตามันดูทันสมัยขึ้นภายในดูทันสมัยขึ้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาให้มาเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของความสะดวกสบาย และอุปกรณ์เรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับเงินที่จ่ายไป1,200,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าก็ดูยังคุ้มค่าและคุ้มราคาสำหรับยุคสมัยนี้นะครับ